สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นรถแมคโครบังคับนะครับ ตัวรถที่ลูกค้าได้รับไปนะครับ ก็จะมีรีโมทแบตเตอรี่แล้วก็ตัวรถนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เอาแบตเตอรี่นะครับ เสียบใส่เข้าไปที่ตัวรถ ก็จะมีปลั๊กดีนนะครับ ที่ต่อออกมาจากตัวรถ ก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไป โอเค เสียบเข้าไปแล้วครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในช่องวางแบตนะครับ ข้างหลัง ก็ใส่ได้พอดีครับ แล้วปิดฝาครับ จากนั้นที่ตัวรีโมทครับ เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วขึ้นคำว่า Switch Error ให้เราเช็ค สวิตช์พวกนี้นะครับ สวิตช์ที่เป็นสวิตช์โยกพวกนี้นะครับ ต้องดันขึ้นบนแล้วก็ดันไปข้างหลังให้หมดนะครับ เปิดรีโมทเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดที่ตัวรถนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ใต้ข้างหลัง บริเวณนี้นะครับ เปิดสวิตช์ พอเปิดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเช็ค ที่ตัวรถนิดนึงนะครับ ต้องเช็คอะไรบ้าง หนึ่งก็คือตัว แท็กนะครับ แท็กด้านซ้ายนะครับ ก็คือฝั่งนี้ แท็กด้านขวา นะครับ เวลาที่เราจะดูว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้เราดู ฝั่งที่มี servo คุมตัวเดิน servo ตัวเดินอยู่นะครับ เป็นฝั่งด้านหลังนะครับ ฝั่งที่ไม่มีตัว servo นะครับ ก็คือฝั่งด้านหน้า ถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางนี้นะครับ ก็จะมีตัวคุม track ด้านซ้ายก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ track ขวา ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์สองตัวนะครับ ใช้ในการเดิน track พอเปิดมาเสร็จปั๊บให้เราเช็คก่อนนะครับว่า track ข้างซ้าย มันมีการเดินเองหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีการเดินเองให้เราเช็ค volume ปุ่มนี้นะครับ ให้เราปรับ trim volume ปุ่มนี้ จน track มันหยุดเดินนะครับ ก่อนเล่น ส่วน track ขวา เราจะใช้ volume ตัวนี้นะครับ นะครับ ปรับให้มันหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ดูพวก ชุดเอวนะครับ ตัวสวิงเอว ดูว่าสวิงเอวมันมีการหมุนเองหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการหมุน ให้เราใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ในการ trim นะครับ trim ซ้าย trim ขวา ใช้สวิตช์ปุ่มนี้ครับ ตัวนี้ track ด้านขวายังเดินหน้าอยู่นิดๆหยุดละ โอเคครับ ทีนี้ก็ พร้อมเล่นแล้วครับ ก็ให้เราเปิด ปั๊ม เราจะใช้วอลลุ่มตัวนี้นะครับ ตัวบน หมุนปั๊มตามเข็มนาฬิกา นะครับ จากนั้นก็เล่นได้เลยครับ สวิตช์ สติ๊กด้านซ้ายนะครับ โยกซ้ายขวา จะเป็นเอวนะครับ ส่วนดันขึ้น จะเป็นอาร์มออก ดึงก็หาตัวเป็นอาร์มเข้า นะครับ สวิตช์สติ๊กด้านขวา ดันออกเป็นบูมลง ดึงเข้าหาตัวเป็นบูมขึ้น นะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวา เป็นบุ้งกี นะครับ เวลาเล่นนะครับ สวิตช์ปุ่มนี้ จะต้องดันไปข้างหลังเสมอนะครับ ถ้าเกิดดันมาข้างหน้า นะครับ เสียงปั๊มมันจะโหลดมากนะครับ ความร้อนที่ตัวปั๊ม มันจะขึ้นนะครับ ความร้อนในระบบมันจะเพิ่มขึ้น ให้ดันไปข้างหลังเสมอนะครับ ปกติเวลาเปิดรีโมทมามันก็จะดันไปข้างหลังอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ในกรณีที่ เรา นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน ในกรณีที่เราเปิดมาแล้วปั๊มมันไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดวอลลุ่มปั๊มไว้สุด นะครับ แล้ว เปิดรีโมท เปิดตัวรถ นะครับ ปั๊มมันจะไม่ทำงาน มันจะมีเสียงตืดๆรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะ มีเสียงตืดๆตืดๆมันจะเข้าโปรแกรมนะครับ มันจะทำงานไม่ได้ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งเข้าโปรแกรมไปแล้วเนี่ยนะครับ ห้ามหมุนวอลลุ่มกลับนะครับ ให้เรา ปิดที่ตัวรถ นะครับ ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราเปิดในตำแหน่งเนี้ย เสียงที่ปั๊มเนี่ยมันก็จะดังไปเรื่อยๆนะครับ ดังวนไปเรื่อยๆ ดังตืดตืดตืดเป็นเสียงสัญญาณของโปรแกรมนะครับ ให้เราปิดที่ตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็ปรับวอลลุ่มหมุนกลับมาให้สุด แล้วก็เปิดใหม่นะครับ นะครับ มันจะมีเสียงสัญญาณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล่นได้เหมือนเดิม โอเคครับ ขอบคุณครับ